มาเสร็จเรียบร้อยครับ FC มื้อนี้ เช้านี้เด้นี่ สวนไผ่อยู่สบาย สวัสดีครับ คลิปนี้พา FC มาเดิกแหน่จักหน่อย เป็นเวลาตี 3 นอนบ่หลับครับ FC นอนบ่หลับนำเงินเบิ่งดู นี่ เสียงจิ้งหรีดเรไรอิหยังกะ เสียงไก่เสียงกาขันพุ้นน่ะ มีแต่หน่อไม้ครับ FC ครับ คลิปนี้พา FC มารับชมหน่อไม้ 7 เดือน เบิ่งหน่อเพิ่นนี่ นี่หน่อ กากสากเลยครับ FC ครับ นี่เบิ่งดูนี่ นี่เพิ่นว่าทรัพย์ในดินสินในน้ำ เก็บอยู่ทั้งปีแหละครับ FC นี่ <coughs> นี่ครับ เห็นบ่ นี่คือหน่อไม้ พอดีลุงกำลังไล่เก็บอยู่เด้อ ลุงกำลังไล่เก็บให้อยู่ คือเฮาพา FC มารับชมการเก็บหน่อไม้ <coughs> หน่อไม้ มี FC แฟนตัวยงเฮาสอบถามมาว่า ทำไมเราถึงไม่ อีหยังก่อนล่ะ ทำไมเราถึงเก็บหน่อที่อยู่ติดกับแม่พันธุ์ออก ก็เพราะว่าแม่ คือจั่งซี้ FC สิขยายความแล้วก็อธิบายให้ FC ฟัง เบิ่งหน่อดู นี่ก็หน่อ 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 ขยายความให้ FC เฮาฟังว่า สมมุติว่า นี่คือ อธิบายคือหน่อนี่กับแม่พันธุ์นี่ ตอที่เฮาปลูกใหม่นี่ เป็นหยังเฮาจั่งหักออก เพราะว่าเฮาหักออกแล้ว ที่นี่มันจะมีหน่ออีกหน่อหนึ่งขยายออกมา เดี๋ยวเฮียงไฟก่อน สิบ่เห็นดีปานใด สมมุติ ถ้าเฮาจ่งนี่ แล้วหน่อเพิ่นก็สิออกอยู่ใกล้ คือตอนนี้นะ เฮาต้องการขยายหน่อ ขยายการเกิดหน่อออก ก็คือเฮาหักหน่อนี่ออก พอหักออกเสร็จเรียบร้อย หน่อเพิ่นก็สิเป็นตัวนี้แข็งปุ๊บแล้วก็สิเป็นตาแล้วก็สิแตกออกมามาเกิดหน่ออยู่แถวนี้ต่อ แล้วก็ออกมานี่ คือเฮาขยายการ เก็บหน่อออกมาอีกเฮาก็สิได้ผลผลิตหลายพุ่นน่ะ FC นี่ก็คือหน่อไม้ อุ้ยหน่อ คลิปนี้สิพา FC มารับชมนำว่า หน่อไม้ แปลงที่ แปลงอายุ7 เดือน จะได้น้ำหนักเท่าไหร่ FC หลายๆท่านหลายๆคนกำลังศึกษาข้อดีจุดเด่นของ ไผ่สะดิ้งอยู่ ที่กำลังที่จะ คิดที่จะปลูก แต่ยังไม่แน่ใจ เพราะติดอยู่กับคำถามที่ว่า น้ำหนักประมาณนี้ ปลูกกี่ไร่ปลูกงานเท่าไหร่ปลูกยังไง นี่ครับ FC มีแต่หน่อทั้งนั้นเลย นี่คือไรเก็บอยู่เด้อลุงไรเก็บอยู่ แล้ว นี่ครับ FC ครับ นี่ก็คือ ฟาง นี่คือตอฟาง ไปตัดมาไว้คือ ถ้ามีเวลาเราก็จะไล่กบเง่า กบเงาแล้วที่นี่หน่อไม้สีขาวงามที่บัดนี้ครับ FC พูดนะหันไปใส่มิตรหน่อ FC เอ้ย สาเหตุที่ทำไมเราถึงหัก นี่เห็นบ่ครับ นี่คือผลพลอยได้เห็นบ่ นี่คือหน่อเขาเรียก ภาษาทั่วไปก็คืออีสานบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นว่าหน่อเสี้ยน หน่อเสี้ยนหรือแหนงนั่นแหละครับ FC นี่เห็นบ่ เดี๋ยว วางไฟก่อน นี่ครับ นี่คือแหนง แล้วก็เสี้ยนนั่นแหละแขนง ที่ ออกจากหน่อที่เขาหักไปแล้วนะครับ นี่คือประโยชน์ในการทำไมเราถึงหักก่อนพูดอะ FC เอ้ยก่อละ3ละ4ละ5พุ่นแนมไปเห็นบ่ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่ง ตอบปัญหาของ FC เดี๋ยวเราสิย่างไปหาลุงเรื่อยๆ แล้วก็บรรยายไปนำ ปัญหา FC ที่ถามมา ว่า ปลูกกี่กอปลูกกี่ไร่ได้น้ำหนักเท่านี้คือคลิปที่ผ่านมาเพิ่นถาม FC เอ้ยกอละ4ละ5อยากให้มาเห็นด้วยตาเปล่า เนี่ยครับ ของแท้และแน่นอนนี่คือไผ่สะดิ้งของแท้ๆนี่คือเก็บมาตั้งแต่อายุ4 เดือน นี่คือเก็บมาตั้งแต่อายุ4 เดือนแล้วก็ เก็บมาจนถึงปัจจุบันอายุได้7 เดือนแล้ว นี่เบิ่งดู นี่ครับ นี่คือหน่อนี่เก็บเช้านี้ครับนี่ เก็บเช้านี้เป็นเวลาตี 3ตี 4ตี 1ตี 2ตี 3ตี 4ว่างเท่าไหนเก็บเลย เสร็จก่อนตะวันขึ้นก็ได้เงินก่อนตะวันขึ้นครับ FC ขี้มูก <laughs> ขี้มูกไหล ที่ FC เขาถามก็คือแปลงนี้อยู่ที่4 ไร่ 4 ไร่ เท่าไหร่เนาะข่อยก็ลืมมันหลายแปลง ไร่ละ150 300 450 กอครับ FC มึง ดูผลงานที่เราทำไว้ เนี่ย ดูผลงานที่เราทำไว้เห็นบ่ครับ FC ครับ โอ้ยขั้นตา นี่คือหน่อไม้ ใครจะเชื่อว่า หน่อไม้ขนาดนี้ ลำขนาดนี้กอขนาดนี้อายุแค่นี้ จะสามารถสร้างรายได้ ให้แต่ละวันหรือแต่ละเช้าได้ครับ FC ใส่เนาะคุณลุงข่อยอยู่แก่ใดเนาะ มันกว้าง เนี่ย แต่ละก่อครับ FC เบิ่งเด้อ ผมอยากจะให้ FC มาเห็นด้วย ตาเปล่าจริงๆนี่ก็หน่อด้วยนี่ก็หน่อ นี่ก็หน่อ นั่นก็หน่อ เฮาใส่ไฟฉายตัวใหญ่ครับ FC นี่ ไฟฉายใหญ่มาก เป็นสปอตไลท์ เอาไว้ส่องเบิ่งช้างเพราะว่า ช่วง ระยะปีใหม่มานี่ช้างลงจาก แหล่ง ภูเขาลงมาด้านล่าง เฮ็ดให้บ่ปลอดภัย แปลงนี้ เราดูแลยังไง แปลงนี้ก็คือดูแลเรื่องระบบน้ำระบบหญ้า แล้วก็การใส่ปุ๋ยก็คือหนึ่งมีฟางเห็นบ่ มีฟางมีขี้วัวคือใส่พร้อมเรียบร้อยแล้วก็อัด เคมีลงไปบ้างครับ FC สังเกตว่าใบเขาจะเขียว เบิ่งไกลๆเนาะเบิ่งไกลๆนี่คือน้ำค้างด้วยนี่ ดูใบ ไฟผมส่องไกลมาก นะครับ ไป ย่างออกก่อน หาคนหักบ่เห็น คนหักอยู่แก่ใดบุ เอาเป็นว่า คลิปนี้ นี่ครับหน่อไม้เห็นบ่ นี่คือหน่อไม้ นั่นก็หน่อไม้ เป็นช่วงเวลาที่สามารถทำเงินได้ เป็นอย่างดีเอาเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่ง ย่างไปหาคุณลุง คุณลุงเขากำลังเก็บอยู่ เนี่ย หน่อไม้ เดี๋ยววันนี้คลิปนี้นะ คลิปนี้ผมจะพาไปดูแบบ ยัน น้ำหนักรวมหลังจากตัดแต่งเสร็จสิพาไปเบิ่งเลย ทุกสิ่งทุกอย่างครับการดูแลรักษาเป็นสิ่งที่สำคัญ ผู้ใดดูแลได้ ก็สามารถ ได้ผลผลิตที่คุ้มค่า พูดนะนอเพิ่น อีหลีเด้ FC บ่แม่นเว้าโพด นะครับสิเห็นกองฟาง กองฟาง เป็นจังไดคุณลุง ฮะ ก่อละเก้าเนาะ <laughs> โอ้ เอา พา FC มาเบิ่ง คลิปนี้เฮาแบบ เอายันน้ำหนักรวมเลย หลังจากตัดแต่งเสร็จเฮาสิได้ เงินจักบาท พูดอะ
หัก ตัวใดวะ
มาจากแถวแล้วนี่
โอ้ได้จะแถว โอ้5-6แถวอีกที
โอ้ยบ่แล้วง่ายดอกเขาว่าซั่นน่ะ
ขาลอย
<laughs> แจ้งคักๆมื้อนี่
ปวดขา
นั่น
ตาย
หัก สิบ่หักหลงซะบ่ล่ะ
ต้อง3แถว
โอ้ยเอาไป3แถว
พอถ้าได้มันสิหลง
นี่เด้แหนง หลงแท้ละเจ้า ตายมื้อนี่
ส่วนเพิ่งได้ถุงกว่าไหม
อืม
40 กว่าก่อน
โอบอันแปลงเลยน้ำบาดาลไปนั่นน่ะ ครับ
เมื่อวานหดน้ำอยู่เอ้าคือบ่มีหนอวะ มาเมื่อเช้านี่โอ้ย ตอนนี้แห้งที่ลุกอยู่
ขณะนี้เป็นเวลา 3:00 ครับ FC นอนตื่นสวยไว้ได้บ่ทันเงิน
มันยังอยู่จากบนแล้ว
<laughs> เงินแล่นหนีจากเบิด ให้ FC เฮาย่างเบิ่ง
ถ่ายเบิ่ง
การเก็บหน่อไม้พร้อม
นี่ซ้ำต้นซ้ำนี่หรอ
ครับ กำลังบรรยายให้เพิ่นฟังอยู่ว่า ไว้ลำซ้ำนี่ก็พอ ปลูกครั้งแรก นี่ครับ FC ครับ ลำต้นเราไว้แค่นี้พอที่เหลือหักหน่อขายอย่างเดียว
ตามมาทีหลังไม่คือ
<laughs> FC คนที่เข้ามารับชมใหม่แล้วก็ ผู้รับชมเก่า ครับ FC นี่ คือไผ่สะดิ้งอายุ7 เดือน 7 เดือนมื้อนี้เฮาสิพาไปรับชมน้ำหนักรวมพร้อมเด้ FC ว่าเฮาสิได้เงินหลายปานใดสำหรับแปลง เนื้อที่4 ไร่ของเฮานี่ เป็นหยังเฮาต้องเก็บแต่เด็กครับ FC สิเว้าสู่ฟังพุ่นเห็นบ่เห็นเพิ่นหักบ่พุ่น
มันแทงด้วยนี่พูดอะซ่อนกันนี่
ครับ เฮ้ย
เสียเบิ่งลำเดียว
เปียพุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะครับ
เสียสีเนาะหา โอ้ย
<laughs> เอา
หักยาก
โอ้ย
คันใส่เสียมมันสับกัน
แม่นอยู่
แล้วตาอันแหนงก็สิบ่ใครมี
ครับ
อยู่เรื่องเห็นสับกันบ่
เนี่ยครับยังขึ้นอีกอยู่พุ่นน่ะ FC เห็นบ่
ลำเดียวนั่นน่ะว่าซั่น
ลำเดียวครับ นี่คือ ลำไผ่อายุ7 เดือน <laughs> เบิ่งเอารถครับแล้วก็หักหนอขายให้เห็นไปเลย
ของแท้หรือของบ่แท้บ่
ของแท้เนี่ยและก็แน่นอนพร้อมพุ่นแล้ว เนี่ยครับต้นแค่นี้เอง แต่ยังมีหน่อออก ที่อธิบายให้ FC เฮา เบิ่งไปแล้ว
แสดงว่า YouTube มื้อนี้วิวขึ้น
แม่นครับ ยังขึ้นซ้อนๆอยู่นำหมู่นี่มีอีกหลายครับ FC นี่คือต้นพันธุ์ที่เฮาจงไว้แล้วก็ เอาไว้เลี้ยงหน่อ นี่คือต้นพันธุ์ต้นเดียว สำหรับ FC ที่ปลูกใหม่ เข้ามารับชมคลิปนี้คือบ่พลาดแน่นอนครับ แล้วก็ได้เป็นแนวทางในการ เก็บผลผลิตไปขาย นี่ครับ ช่วง เนี่ยสังเกตดูนี่ครับ อันนี้กอนี้ทำไมมีสองว่าซั่น บ่แม่นสองเด้ FC แต่ละตอพันธุ์นี่เห็นบ่ เดี๋ยวว่างกัน ไฟฉายก่อน <laughs> นี่ตอพันธุ์ที่หนึ่งนี่ตอพันธุ์ที่สอง แต่ละตอ มีลำ สร้างนออยู่ ตอละหนึ่งต้น ครับ FC พ่อเข้าใจบ่นี่ ที่เห็นสองต้นคือเห็น หมายความว่าที่ปลูกไว้เนี่ยคือสองตอพันธุ์ สองตอพันธุ์นี่สิจง ลำที่สร้างหน่อไว้แค่ ต้นละลำ เนี่ยครับ FC แล้วก็เก็บหน่อไปแบบนี้พูด เดี๋ยวโอ้กำลังสิแจ้งแล้วฟ้ากำลังแดงๆ ใช้เวลาหาเงินตั้งแต่ช่วงประมาณตี 3ครับ FC ตี 3ไปหาแจ้ง ถ้าเบิ่งว่า รายรับ <coughs> ของคุณลุงเพิ่นสิได้หลายปานใดแล้วก็คือรวมน้ำหนักได้คือฮู้เลยว่า ได้ จำนวนเงินเท่าใด แล้ว FC สิกล้าตื่นสวยอยู่บ่ครับ ตื่นมาหักเงิน ตื่นมาเก็บเอาเงินนำกอหน่อไม้ที่เพิ่นออกเป็นแบงค์ร้อยออกเป็นแบงค์ม่วงแบงค์เทาครับ FC ออกมาให้เฮาเก็บเฮาหักอยู่ตลอด ทุกๆมื้อทุกๆเช้า เดี๋ยวสิพา FC ไปอธิบาย แล้วก็ไปรับชมว่าทำไมเราถึงเก็บ ช่วงเช้ามืด เดี๋ยว พา FC ย่างรับชมไปเรื่อยๆก่อน โอ้ยเหมือนขี้ไถ ตื่นแต่เช้าหลาย เนี่ยครับสาเหตุทำไมเราถึงเก็บแต่เช้า FC สังเกตที่ยอดหน่อไม้ เห็นบ่ หน่อไม้เขาจะคายน้ำช่วงนี้คือ การเก็บหน่อไม้ช่วงเช้าหรือช่วงกลางคืนช่วงดึกช่วงค่อนสิแจ้งนะครับ FC ถ้าเราเก็บหน่อไม้ช่วงนี้คือ ตอนนี้น้ำหนักเขาจะดีมาก เป็นอย่างจังว่าน้ำหนักดีสังเกตน้ำครับ FC อยู่ปลายหน่อไม้ ในหน่อเพิ่นสิเต็มไป อุดมไปด้วยน้ำ ที่เพิ่นดูดออกมาเพิ่นสิคายออกตอนสว่าง เดี๋ยวผม จะมีคลิปต่อไปจะทำให้ FC ดูว่า นี่คือน้ำโอ้ ขออภัย น้ำเห็นบ่ เห็นพ่อเห็นบ่ FC นั่น น้ำเต็มหน่อ จะทำให้หน่อไม้เก็บง่าย ที่สำคัญเลยคือไม่เหนื่อย บ่เมื่อยครับ FC ครับ ไม่เหนื่อยนี่เอาให้เบิ่ง นี่ ก่อนอกๆนี่สิเห็นน้ำบ่ครับ น้ำอยู่ปลายหน่อไม้ เนี่ยครับ นี่ก็เก็บ แต่รอ ถ้าคุณลุงบ่แม่นหน่อเดียวเด้ FC ผุนอยู่ฝั่งผุนเห็นบ่ นี่อยู่ฝั่งนี้ เห็นไหมนะนั่นน่ะ นี่คือหน่อไม้อยู่คนละฝั่งเพิ่นสิแตกออกมา หน่อไม้จะเกิดออกมาแบบนี้ทุกวัน ไม่ใช่แปลงทดลองครับ FC เป็นแปลงที่เอาจริง ทำจริงแล้วก็ขายจริงครับ นี่คือไผ่สะดิ้ง ทำจริงขายจริงครับ FC มีความสุขทุกวันตอนเช้าก่อนตะเว็นสิขึ้น เนี่ยก่อนตะเว็นสิขึ้นเฮาต้อง เก็บ เอาเงินให้ได้ เก็บให้ได้ก่อน หลังจากนั้นอยากไปนอนหรือว่าอยากไป เที่ยวอยากไปทำบุญอยากไปกินข้าวอยากไปดูหนังฟังเพลง ไปได้ครับเพราะว่าได้เงินแต่เช้าแล้ว ให้ FC เฮาเบิ่ง ใกล้สิแจ้งแล้วครับ FC ครับ น้ำหนักเดี๋ยวเราจะพาไปรวมน้ำหนักเด้อ FC ก็ขอ ออกจากสวนไผ่ไปเดี๋ยวเฮาสิ ไปตัดเอาช่วงที่ว่า น้ำหนักของ หน่อไม้ที่ ออก ในวันนี้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่ เนี่ยหนอกากสากเลย แต่ว่าต่อไปนี้ก็คือ ให้เป็นหน้าที่ของคุณลุงไปครับ FC พูดนะเห็นหนอบ่ ข่อยสวรรค์ข่อยก็เลยอยากพา FC มาเบิ่ง เพิ่นเก็บ เนี่ยครับ FC ครับเอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยว จะแจ้งพอดีเฮาออกไปเช็คน้ำหนักนำกัน เนี่ยครับออกมาแล้วจำนวนหนึ่งแต่ ทั้งเบิดน่ะมันเป็น4ไร่ครับ FC 4ไร่นี่ เก็บได้ยังบ่ถึงไร่นะครับ นี่ออกมาขนาดนี้แล้ว นี่คุณยายนั่งตัดแต่งอยู่ ผ้าให้ FC นี่เป็นมันใกล้แจ้งแล้วครับ FC ก็คือสิให้ FC เฮารับชมสถานที่ ที่ว่า ตัดแต่งหน่อไม้ยังไง บริเวณที่เราทำไว้ นี่ครับ FC ครับ อนาคตคิดว่าน่าจะได้มานอนหรือมาเข้าดาวหรือว่ามาอีหยังประมาณนี้ครับ FC นี่ครับ เป็นโมเดิร์นน้อยๆ เอาไว้ โมเดิร์นน้อยเอาไว้ผลิตเงินอย่างเดียวครับ FC นี่คือหน่อไม้สะดิ้ง ที่เก็บ คุณลุงไปเก็บอยู่ ในแปลงยังบ่ฮอดไร่ คาดว่าน้ำหนักมื้อนี้ ล้นหลามเป็นที่น่าพอใจครับ FC แจ้งแน่ก็สร้างสวยแน่ก็สร้างเดี๋ยวจักหน่อยเฮาจังมารวบรวมน้ำหนักกัน มาเสร็จเรียบร้อยครับ FC มื้อนี้ เช้านี้เด้นี่ แปลงนี้4ไร่4ไร่450กอ450ต้นครับ FC นี่คือผลผลิตเช้านี้ เฉพาะแปลงนี้ครับเฉพาะแปลงนี้เด้อ FC เนี่ยครับเฉพาะแปลงนี้130กิโล หรือ13ถุงครับ FC นี่ นับเบิง โมเมนต์ภาพเก่าเอามาเราใหม่เด้อันนี้คือ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่เกาะ วันนี้วันที่ 9 มีนาคม 2567 ครับ นี่ FC ครับ แล้วก็ ข้อที่เราตัดแต่งออกก็คือขายได้คือกันครับ FC แล้วก็ตามด้วย ผักหวานยอดงามๆเลย ผักหวานเอามาแต่ใส่ เดี๋ยวสิพา ย่างไปเบิ่งครับ FC ครับ ว่าผักหวานเอามาแต่ใส่ <laughs> บ่เกิดแต่แนวกินแนวขาย FC เอ้ยเบิ่งดูนี่ นี่คือต้นผักหวานเด้นี่ ปลูกแบบนี้ แล้วก็เก็บเอาอยู่นี่ขายได้หน่อยก็สร้างครับ FC ว่าแต่ได้มีได้เติมกัน2 ขีด 3 ขีดโล 2 โล นี่ครับ นี่คือต้นผักหวาน เอาคลิปนี้แปลงซีไรจบไว้ คือร่วมตั้งแต่ตอนเก็บแล้วก็ร่วมยอดตอน ร่วมยอดน้ำหนัก หลังจากที่แพ็คถุงเสร็จเรียบร้อย ฝาก FC กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไปครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้สวนไผ่อยู่สบายของเฮาได้ทำคลิปและก็สาระดีๆให้ ทุกท่านทุกคนได้เห็นนำครับผมสวัสดีครับ